ใส่ไว้ข้างบนเลย อนิทัสสนัง ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่ใครๆไม่พึงเห็น และทางที่ให้ถึงธรรมที่ใครๆไม่พึงเห็นแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ใครๆไม่พึงเห็นอนิทัสสนังเป็นอย่างไร คือ ความสิ้นราคะความสิ้นโทสะและความสิ้นโมหะ นี้เราเรียกว่าอนิทัสสนัง ทางที่ให้ถึงธรรมที่ใครๆไม่พึงเห็นคืออะไร คือสมถะ นี้เรียกว่าทางให้ถึง ธรรมที่ใครๆไม่พึงเห็น ช่วงนี้ก็พยายามให้ ให้ภาพเนี่ยสื่อบทพยัญชนะในพระสูตรได้ อย่างเช่นคำว่า อวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้วเนี่ยอวิชชา สัมผัสสเชนะ เห็นไหมสัตตานังเนี่ยมันเกาะมโน นะ แล้วมโนโน้มมากระทบจึงเกิดวิญญาณ ครั้งแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย อันเนี้ยที่พระเจ้าเรียกอวิชชาสัมผัสนะ อวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้วเขาย่อมมีความยึดมั่นถือมั่นว่า อัสมีติแปลว่าเรามีอยู่ ดังนี้บ้าง นี้เป็นเราเราจักมี ดังนี้บ้างเราจักไม่มีดังนี้บ้าง อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายมโนมีอยู่ธรรมทั้งหลายมีอยู่อวิชชาธาตุมีอยู่ อืม ภิกขุทั้งหลายเมื่อปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วถูกเวทนาอันเกิดจากอวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้ว เขาย่อมมีความยึดมั่นถือมั่นว่าอัสมีติ นะแปลว่าเรามีอยู่ เวลามันมาจับยึดมโนเนี่ยมันก็จะยึดว่ามโนเนี่ยเป็นเรานะเรามีเราเป็น เพราะความไม่รู้ว่าเดิมเนี่ยอสังขตะเนี่ย มันก็ เป็นหนึ่งเดียวของมันอยู่แล้วเป็นเนื้อเดียว มโนมีอยู่ธรรมทั้งหลายมีอยู่อวิชชาธาตุมีอยู่ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วถูกเวทนาอันเกิดจากอวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้วเขาย่อมมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเรามีอยู่ดังนี้บ้างนี้เป็นเราดังนี้บ้างเราจักมีดังนี้บ้างเราจักไม่มีดังนี้บ้างความจริงที่มันปรากฏอยู่อย่างเนี้ยนะจนกระทั่งเกิดการกระทบเกิดการรู้แจ้งการรู้แจ้งนั้นไปตั้งอาศัยในธาตุใด ก็ยึดธาตุนั้นว่าเป็น ของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราต่อไปอีกซึ่งธาตุเหล่านี้ก็ล้วนเกิดมาจากนิสัยเก่าๆของเราที่ คุ้นเคยกับการเสพคบอารมณ์นั้นๆหรือธาตุนั้นๆดังนั้นถ้าเป็นสัตตานังเนี่ยได้อัตภาพมาตลอดตั้งแต่เกาะมโนอันแรกก็ ยึดถือความเป็นเรามาเรื่อยๆแล้วพอกระทบปุ๊บ ได้ผืนนา นะ ก็เข้าใจว่า ผืนนาเนี่ยเป็นเราอีก นะธาตุนั้นเป็นเรารูปเป็นเราเวทนาเป็นเราสัญญาสังขารเป็นเรา เนี่ยลองดูพระสูตรนี้ บอกภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลมีวิญญาณ จึงเกิดขึ้นไม่มีวิญญาณไม่เกิดขึ้น เพราะละวิญญาณนั้นเสียธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้นจึงมิได้มี บาปอกุศลทั้งหมดเลยมีเพราะวิญญาณ เพราะมันไปรู้ไง ถ้ามันไม่ไปตั้งอาศัยมันก็ไม่รู้ถ้ามันไม่รู้สิ่งนั้นก็ไม่มี อืม แล้วลองดูต่อท่านบอกภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลมีสังคตธรรมเป็นอารมณ์จึงเกิดขึ้น ก็เพราะมีให้สังคตะนี่แหละ มันเลยเกิด ไม่มีสังคธรรมสังคตธรรมเป็นอารมณ์ ไม่เกิดขึ้น เพราะละสังคตธรรมนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้นจึงไม่มี บาปอกุศลถ้าการปฏิบัติเบียดเบียนยังพอเข้าใจได้แต่พอขึ้นมาเป็น รูปภพอรูปภพผลเสียมันคืออะไร เพราะมันยังเป็นภพอยู่ มันต้องได้ความแก่เจ็บตาย ซึ่งมันเป็นธาตุที่ ออกจากกามภพแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงนิพพาน ยังต้อง เห็น ตัวเองเนี่ยเกิดดับต่อไปอีกเหตุใดจึงเรียกว่าวิญญาณทำไมเรียกว่าวิญญาณ มันรู้อะไร ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย เพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ เนี่ยเราเรียกรอยแดดสว่างก็เพราะมันสว่างไง หรือมันมีรอยรอยเลยเป็นรอยแดดนะ นี่ท่านก็ตอบแบบตรงๆก็เพราะมันรู้แจ้งได้ไง มันเลยถูกเรียกว่าวิญญาณเพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ รู้แจ้งซึ่งอะไร รู้แจ้งซึ่งรสเปรี้ยวบ้าง รู้แจ้งรสขมบ้าง รู้แจ้งรสเผ็ดบ้างรู้แจ้งรสหวานบ้างภิกขุทั้งหลายเพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ ดังนั้นเห็นไหมวิญญาณมันรู้อะไรได้มันรู้ได้แค่นี้ของมันเนี่ย นะ รู้ได้ในส่วนของรูปของเวทนาของสัญญาของสังขารนะสี่ธาตุที่มันไปตั้งอาศัยก็คือมันไปรับรู้นะ ถ้ามันมารับรู้ในส่วนของรูปรูปถูกแบ่งเป็นสี่ธาตุดินน้ำไฟลม ถ้าถูกแบ่งเป็นอายตนะก็มีห้าตาหูจมูกลิ้นกายมันก็คือมันไปรับรู้ในช่องทางเนี้ย ยาวไกลมากนะสังสารวัฏ กุมารกุมารี เนี่ยถ้ากับผู้เจ้าเนี่ยมีอุปมาไว้ให้แบบว่า เกิดความเข้าใจหรือเรียกว่าป้องกันความสงสัยได้เยอะมากเลยนะ ครอบคลุมแบบว่า ทุกอย่างเลย ในประเด็นต่างๆเนี่ย ความเป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่เนื้อเดียวกัน นะจะว่าเป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่ใช่เนื้อเดียวกันก็ ใช้อุปมาเม็ดฝนในมหาสมุทรได้ นะ ความที่เป็นคนเดิมหรือเปล่าที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยยังเป็นคนเดิมไหม คนที่สั่งสมกรรมเป็นคนเดิมหรือเปล่าแหละก็ อุปมาด้วยอุปมากุมารกุมารีได้เลย นะ คนที่หลงคนที่หายหลงก็เป็นคนเดิม คนเดิม ที่ครั้งหนึ่งเคยหลงยึดติดขันธ์ห้า ครั้งต่อมาหายหลงไม่ยึดติดละ เขาก็เป็นคนเดิมเป็นสภาพธรรมเดิม นะ เป็นสภาพธรรมที่ไม่ตายไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านความ ละเอียดตรงนี้ความละเอียดเหมือนเดิมเป็นหนึ่ง นะเป็นกุมารกุมารีเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลง ภายในของเขาก็คือความที่ อวิชชาที่เคยเป็นเครื่องกั้นก็จางคลายและหมดไป วิชาเกิดขึ้นแทน นะ แง่มุมที่ทรงพูดเกี่ยวกับอวิชชา ถ้าเราจะไปหาเบื้องต้นเบื้องปลายเนี่ย พระองค์ก็บอกที่สุดและเบื้องต้นของอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ นะนี่คือมุมในการพูดเบื้องต้นเบื้องปลายนะ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มีอวิชชามีมาในภายหลังอืม ส่วนอวิชชาเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็คืออวิชชาก็เป็นธรรมที่มีเหตุเกิดสิ่งนี้คือสิ่งที่ใครๆควรกล่าวนะ นั้นเท่ากับธรรมทั้งหลายเนี่ยล้วนมีเหตุในการเกิดทั้งหมด อาหารของอวิชชาก็คือนิวรณ์นิวรณ์ห้า นะ แง่มุมเกี่ยวกับอวิชชา แต่หาต้นหาปลายไม่ได้ สังสารวัฏหาต้นหาปลายไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็คือภวตัณหา นะภวตัณหานี่ก็หาต้นหาปลายไม่ได้เหมือนกับอวิชชา ญาณอย่างรู้ของพระศาสดาไม่มีประมาณสังสารวัฏก็ ยาวไกลไม่มีประมาณเหมือนกัน พระเจ้ารู้เท่าที่พระองค์ต้องการจะรู้สังสารวัฏก็มีเท่าที่ พระองค์รู้ไปมีไปมีไปก็หยุดพยากรณ์นะ ไม่มีประโยชน์ที่จะ ไปนั่งรู้อดีตอนาคต นะอันหาที่สุดไม่ได้อืม